ครับนะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ผมนะครับเดียว THz นะครับ ก็จะมาสอนลงThe Sims 4 นะฮะ ก็ก่อนอื่นนะครับขออธิบายก่อนว่า ลิงก์ดาวน์โหลดนะฮะบางเว็บ บางลิงก์เนี่ย พอโหลดมาปุ๊บแตกไฟล์เสร็จปั๊บเราจะได้เป็นไฟล์แบบนี้มาเลยนะฮะแตกไฟล์เสร็จ แต่ว่า บางลิงก์เนี่ยจะได้เป็นไฟล์ ISO มานะครับ ก็ สำหรับใครที่เป็น Windows 8 นะฮะ สามารถดับเบิลคลิกเปิดเข้าไปได้เลยนะฮะนี่ฮะของผมเปิดเข้าไปได้นะฮะ ก็ สำหรับใครที่เป็น Windows 7 นะครับ ผมก็คลิกขวานะครับ ให้เข้าไปที่ Open Win นะฮะ แล้วไปที่ WinRAR นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะสามารถcopy ไฟล์นะฮะ แล้วก็แตกไฟล์ได้เลยนะครับ นี่ฮะ แยกไฟล์นะฮะ แล้วก็ ให้ไปโหลดนะฮะ อ๋อลิ้นพันนะฮะ โหลด The Sims 4 อัปเดตมานะครับ เวอร์ชัน1.4 นะฮะ ก็แตกไฟล์นะครับ ก็เข้าไปที่อัปเดตนะฮะ กดตรง Setup นะครับ แล้วก็กดโอเคนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงตั้งเสียงก่อน ตั้งไม่ได้เว้ย เนี่ยประจำเลยนะฮะ นะฮะนี่ฮะ ก็ให้เลือกที่เก็บนะครับ The Sims คุณเก็บไว้ไหนนะฮะ แต่ย้ำก่อนว่านะครับ ต้อง นะครับ ต้องถัดจากโฟลเดอร์หนึ่งนะครับนี่ฮะสังเกตนะครับของผมนะครับ มันอยู่ที่Program Files นะครับ แล้วก็ The Sims นะครับ แล้วก็ The Sims แล้วก็ค่อยมาเป็นโฟลเดอร์ The Sims 4 นะครับ นะครับคงเข้าใจนะครับ กดโอเคนะฮะ กด next ไปนะครับ install เลยนะฮะ ก็รอสักครู่นะฮะ ระหว่างรอฮะ เราไป ก๊อป crack นะฮะ copy crack นะฮะ มาไว้รอเลยนะฮะ วิธีนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ Origin นะฮะในการเข้าเล่นนะครับผม แล้วก็นี่ครับให้เห็นกันจับเลยนะผมไม่ได้ต่อเน็ตนะ เฮ้ย มาดิ ไม่มาก็ช่างแม่งนะฮะ นะฮะทำตามเลยนะฮะ กด finish ไปนะฮะ นะฮะ สังเกตว่าเราจะได้โฟลเดอร์มานะฮะ เข้าไปที่เกมนะ แล้วก็บินนะฮะ แล้วก็วางนะครับ วางทับไปเลยนะครับ แล้วก็refresh ครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ เข้าคำว่า TSC นะฮะ นี่นะฮะ เล่นได้นะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้เน็ตนะฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันสามารถออนไลน์ได้หรือเปล่า แต่ก็น่าจะได้นะฮะ โหลดนานยังวะ เนี่ยฮะ ก็ new game นะฮะ เริ่มเกมใหม่นะฮะ เนี่ยฮะ
Meshka Fromkimessa. Dopsa Jabin, Obi.
นี่ฮะ รอเลยฮะ แล้วก็สามารถ เล่นตามปกตินะฮะ ก็เล่นได้ปกตินะฮะ
Rimple Yard.
เดี๋ยวถอดเสื้อผ้าออกก่อน
Oh.
นี่ฮะ
Oh, Pombo. <laughs>
ก็เล่นได้นะเดี๋ยวตั้งชื่อมันแป๊บนึง เอาสัตว์ เอากำเลย
Ah.
นี่ เลือกนิสัยนะเลือกสันดานของมันนะ
<laughs> Shinoi Amboya.
นี่ฮะ
Ooh, Nolki Spone. No. Oh, oh, Unjima. <laughs> Oh, Shifu Web. Barumas Lurvy, Conqueror. Oh, Gao. Oh. Oh, Crowbo.
นี่ฮะ แล้วก็ถูกต้องไปนะฮะ ถ่ายรูปแป๊บนึงโอเคถูกต้องฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่าภาค ว่า The Sims ภาคนี้จะพิมพ์สูตรได้หรือเปล่านะ เลือกบ้านข้างหลังดีกว่า โอ้แหลกจังวะ อ้าว นะฮะภาคนี้ก็สูตรเดิมนะ <laughs> ก็สำหรับ <laughs> ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ขอให้ทุกคนนะครับ สนุกกับ The Sims 4 นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะขอบคุณครับ